มาแนะนำมินิซีรีส์จีนอีกเรื่องนึงเรื่องนี้ห้ามใจไม่ได้จริงๆเป็นเรื่องขององค์หญิงน้อยที่อยู่ในครรภ์แต่ว่าสามารถมีดวงจิตที่เห็นอนาคตได้แล้วชีเนี่ยก็พยายามช่วยเหลือแม่ตัวเองไม่ให้โดนทำร้ายแล้วคนที่เป็นครอบครัวของตัวเองเนี่ยก็จะได้ยินเสียงชีตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยทีเนี้ยตอนแรกอะทำให้ตัวร้ายมันจะเป่าหูพ่อของนางเอกเอาแม่เนี่ยไปขังในตำหนักเย็นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอนางเอกพูดออกมาแล้วเหมือนแบบคนในบ้านก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยเสียงใครทั้งที่มันไม่มีเด็กเลยอะแต่ว่าเด็กก็คืออยู่ในท้องของนางเอกอยู่ทีเนี้ยพอพระเอกได้ยินเสียงก็ทำตามสิ่งที่ลูกบอกแล้วกลายเป็นว่าได้รู้ว่าจริงๆแล้วอีตัวร้ายเนี่ยมันร้ายยังไงได้บ้างแล้วเรื่องเนี้ยพระเอกก็หล่อและตัวเด็กก็น่ารักปู่ก็คือแบบดีมากๆเชื่อฟังหลานสุดๆแล้วพอนางเอกเกิดมาก็เป็นลูกสาวใช่ไหมแล้วกลายเป็นว่าปู่ก็เอาเด็กอะไปทำงานราชการด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพวกคนในตำหนักอะก็ไม่ชอบบอกว่าเด็กอะไม่ควรมาอยู่ที่นี่เป็นผู้หญิงอะไม่ work กับการทำงานการเมืองอะไรอย่างเงี้ยและทีเนี้ยชีก็ทำนายอนาคตของข้าราชบริพารอะไรอย่างเงี้ยว่าเออคนเนี้ยโดนเมียนอกใจนะลูกตัวเองอะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับก็เป็นเรื่องจริงขึ้นมากลายเป็นว่าคนในนั้นน่ะก็คือเชื่อถือนางเอกไปหมดเลยถ้าอยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วชีวิตของบ้านนี้จะเป็นยังไงต้องไปตามดูกับเรื่องนี้เลยบอกเลยว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่แบบน่ารักสนุกตะปุกตะปิกแล้วพระเอกหล่อมากเลยอะอะใครดูเรื่องนี้แล้วบ้างก็มาคอมเมนต์คุยกันด้วยนะเรื่องเล่าต่อไปจะเป็นอะไรก็ติดตามเลย